ขอบคุณพี่ไก่มากๆครับผมฝ่ายค้านจะขออภิปรายไม่ไว้วางใจต่อ โอ้โหชิบหายวุ่นวายชิบหายเลยที นะฮะ ผลการเลือกตั้งจะเป็นยังไงส้มได้80 150หรือ300ก็หลุดจากกับดักนี้ไปไม่ได้ เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันมีหลักฐานแล้ว นะฮะ พี่ไผ่สวัสดีครับผมนะฮะมึงจะหลุดจากกับดักนี้ไปไม่ได้เลย นะครับ ส้มกำลังวางอนาคตตัวเอง ให้ชิบหายต้องโทษตัวเองและต้องด่าตัวเองว่ามึงโง่เอง พรรคร่วมจะเลือกอยู่กับภูมิใจไทยหรืออยู่กับส้ม เอาแค่เนี้ยพี่ ส้มถือ112ส้มมีความคิดไม่ดีกับสถาบันส้มจะล้มเจ้าส้มดูหมิ่นในหลวง ส้มกำลังจะโดนยุบจะโดนล้มล้างการปกครอง พรรคร่วมจะเลือกภูมิใจไทยหรือจะเลือกส้ม ถ้าอยู่กับส้มรัฐบาลจะล้มไหมเพราะส้มมีคดียุบพรรค ฝ่ายค้านฉวยจังหวะขออภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงที่ศาลสั่งส้มหยุดทำงาน เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยแม่งไม่มีคนโหวตเพราะส้มหยุดทำงาน ศาลสั่งให้ส้มหยุดปฏิบัติการเพื่อไทยแม่งอภิปรายไม่ไว้วางใจทีนี้การโหวตคืออะไรไม่มีส้มโหวตเหลือใครเหลือพวกกันเอง มึงจะแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมมึงหยุดปฏิบัติหน้าที่มึงโหวตไม่ได้รัฐธรรมนูญแก้โดยใครแก้โดยภูมิใจไทยแก้ไหมไม่รู้ ก็ทำเป็นแก้สัก 3-4 ข้อ นะถ้าจะให้แสบหน่อยก็ไปแก้112อ้าวคุณกบทำไมจะแก้112แก้ให้มันแรงขึ้น นะฮะแก้ให้มันแรงขึ้นนะฮะขอบคุณพี่ไผ่มากๆครับผม นะครับ ต้องถามมันนะครับ ถามมันเลยนะครับว่ามึงจะแก้ข้อไหน หมวดไหนมาตราไหนแก้เพราะอะไรมีปัญหาอะไร และจะแก้จากอะไรเป็นอะไรนะฮะบี้มัน นะครับถ้ามันไม่ตอบก็แท็กมันอยู่อย่างนั้นแหละนะฮะแท็กแม่งมาตอบอยู่อย่างนั้นแหละนะ แท็กเอาแบบแจ้งเตือนแม่งไม่ต้องให้มันกินข้าวเลย <laughs> คุณกบก็โหดเกิน นะครับ ถ้าพี่เป็นเพื่อไทยพี่จะเข้าร่วมรัฐบาลส้มไหมเอาผมถามพี่อะนะฮะ แบบว่าส้มยกเก้าอี้เกรด A ให้ทั้งหมดเลยอะพี่เป็นเพื่อไทยพี่จะร่วมกับส้มไหม นะครับพอเปิดสภามาฝ่ายค้านยื่นศาลยุบพรรคส้มศาลรับคำร้องส้มสั่งส้มหยุดทำงานห้ามโหวตเหลือพรรคเพื่อไทยเสียงข้างน้อยเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแท้งก่อนคลอด ต่อให้ส้มได้300เสียงก็เป็นรัฐบาลไม่ได้เพราะคดีของส้มคือการยุบพรรคซึ่งมีขบวนการสำคัญของศาลคือสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ 1-3 เดือน ไม่สำคัญว่าส้มจะผิดหรือไม่ นะครับถ้าส้มเป็นรัฐบาลพรรคเดียวหรือมีใครดึงร่วมรัฐบาลจะมีคนไปร้องศาลให้ยุบพรรคส้มจะถูกสั่งให้หยุดทำงานเกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจส้มจะล้มทันทีรัฐบาลจะล้มทันที ใครเอาส้มไปร่วมรัฐบาลก็เตรียมล้มได้เลย นะครับถ้าศาลตัดสินว่ายุบพรรคแคนดิเดต3คนถูกยกเลิกส้มตั้งพรรคใหม่โดยไม่มีแคนดิเดตไปอีก4ปีครับ ถ้ายุบพรรคส้มตั้งพรรคใหม่ก็จะไม่มีแคนดิเดตไปอีก4ปีแกนนำโง่สาวกก็ฝันค้าง คนที่ถูกตัดสิทธิ์เนี่ยนะครับเขากลับมาไม่ได้ครับ แต่คนที่ถูกตัดสิทธิ์มีหน้าที่ทำได้อย่างเดียวครับพี่รัฐคือ พยายามเข้ามาอยู่ในสื่อเยอะๆ เข้ามาหาแสงเยอะๆ เข้ามาอยู่ในพื้นที่ เข้าพยายามมามีตัวตน มันทำได้แค่นั้นครับเพราะอะไรครับเพราะคนพวกนี้มันน่าสงสาร นะครับมันน่าสงสารที่มันทำอะไรไม่ได้นอกจากการที่พยายามหาสื่อช่อมันก็เลยต้องไปออกหลายรายการ ทอนก็พยายามไปออก นะฮะเพราะทิมไม่ยอมทำงานทิมไปเที่ยวเล่นอยู่ต่างประเทศนะสวัสดีไข่มุกด้วยนะ นะฮะ เพราะนั้น14ล้านเสียงคือแผนมันแตกไปแล้ว ไม่ใช่แผนแตกแพมันแตกไปแล้ว14ล้านเสียงมันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ ตอนกระแสดีๆเนี่ยได้14ล้านเสียงยังถูกถีบเป็นฝ่ายค้า150เสียง กระแสตอนนี้มันดีเหรอจะหวัง200เสียงปัญญาอ่อนสรยุทธ์ถึงบอกว่า ไปเตรียมตัวเป็นฝ่ายค้านเถอะ นะ การตอบโต้แกนนำส้มเนี่ยคือสิ่งที่7 ถึง 8 ล้านคนเนี่ยต้องการเห็นเพื่อการตัดสินใจ แล้วก็ได้เห็นจริงๆเพราะการตอบโต้ หรือไปโชว์โง่ก็ไม่รู้ นะฮะ เป้าหมายคือทำให้ส้มเป็นพรรคการเมืองเหมือนพรรคการเมืองอื่น น้ำเน่าเห็นแก่ตัวปกป้องพรรคพวกตัวเอง เพราะตั้งแต่ ไอ้สสตากสมาชิกที่ลงสมัครสสตากเขต2โดนจับไปเนี่ยยังไม่มีใครไปเยี่ยมมันสักคนเลย นี่คือสิ่งที่มันจะผุดขึ้นมาเยอะมากกว่านี้อีกหลังจากโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งสักประมาณ10วัน digital footprint จะผุดขึ้นมาและทำให้ส้มมันเละเทะ แบบไม่มีทิศทาง ถอยแบบไม่มีขบวน แล้วมันก็จะแสดงความโง่เข้ามาและแถเป็นแบบเด็กๆแถเป็นแบบเด็กๆจนคน 7-8 ล้านเสียงเนี่ยเอือมกับมัน เพราะขนาดด้อมส้มเนี่ยในกลุ่มพรรคประชาชนถึงขั้นบอกว่า ถ้ายังไม่พร้อมอย่าเพิ่งเอาคนอย่าเพิ่งไปดีเบตกับสุภจี เพราะกลัวว่าคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้จะไปเลือกสุภจี แล้วถ้ายังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งเอาโลมไปเถียงกับสีหศักดิ์ โลมยึด UN สีหศักดิ์ยึดชาติบ้านเมืองแม่งต่างกันโดยสิ้นเชิง นะฮะสีหศักดิ์ตอบโดยยึดชาติเป็นหลักโลมตอบโดยยึด UN เป็นหลัก แม่งต่างกันเลย มึงตอบยังไงก็คมสู้สีหศักดิ์ไม่ได้ เพราะสีหศักดิ์ยึดในจุดที่สูงสุดแต่มึงยึดในจุดไหนยึดในจุดที่เป็นทาส นะฮะ รอ10รายชื่อเนี่ยแหละครับ แล้วคนที่ให้10รายชื่อดีไม่ดีเนี่ยนะครับเป็นคนที่เคยบอกว่าคำก็เทาสองคำก็เทา นะฮะ คุณระวังไว้เถอะ คุณอย่าใช้วิชามารมาเล่นผม นะฮะคุณน่ะดำปีเหมือนกันเดี๋ยวนั่นแหละไม่รู้น่ะใครน่ะไอ้ที่ขาวๆอ่ะผงขาวๆอ่ะนั่นน่ะ มึงสร้างศัตรูไว้เยอะมึงไปด่าพรรคอื่นเขาเทาหมดนั่นแหละคือมึงหาศัตรูโดยใช่เรื่อง มึงเนี่ยแกว่งปากหาเสี้ยนแต่มึงไม่รู้ตัวไอ้โลม นี่คือความโง่ของมึงหมายถึงโลมวัดดอนเพื่อนบ้านผมเอง จะเกิดภาพส้มเทาปกป้องคนที่คัดเลือกส้มเทา จะเกิดภาพไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆแถมอ้างความรับผิดชอบด้วยการบอกว่าเจอก็เอาออก ฟ้องปิดปากคนด่า วิจารณ์โดยเหมารวมว่าคนอื่นใส่ร้ายทั้งที่ส้มก็ทำแบบเดียวกันมันจะเกิดภาพแบบนั้นแล้วคนจะมีสติลึกได้เองว่า นี่มันคือเด็กชัดๆเลย แล้วดันเอาคนที่มี digital footprint แย่ๆเสียหายมาหาเสียง ที่เรียกว่าตัวตึง4ตัวไม่ว่าจะเป็นไอซ์ เป็นโรดเป็นโรม เป็นทิม นะฮะเป็นไหมไหมไม่ค่อยมี digital footprint มาก ขนาดว่าไหมไม่ค่อยมี digital footprint มากไหมยังเสียเหลี่ยมเลยครับ หรือจะเอาก็ได้นะครับคุณจะเอาอีกคนนึงก็ได้นะฮะเอาวิโรจน์มาเจอกับเอกนิติก็ได้ หรือจะเอาทอนมาเจอกับเอกนิติก็ได้นะครับยังมีเอกนิติอีกคนนึงนะครับ สนใจไหมฮะสนใจอีกสักเวทีไหมครับ นี่คือการดิ้นทุรนทุรายครั้งสุดท้าย นะฮะทำทรงเหมือนจะฉลาดอ๋อผมโง่ครับชื่อผมก็บอกอยู่แล้วว่ามโนครับ นะฮะไม่ทราบว่าพี่เป็นด้อมกีบเหรอครับผมถามนิดนึงครับพี่เป็นด้อมกีบไม่ทราบว่าที่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยจะแก้ ข้อไหน นะฮะวรรคไหน นะครับแล้วมันมีปัญหาอะไร นะฮะ นะฮะคุยเรื่องทหารหน่อยสิ ผมจะหมดเวลาแล้วครับผมไลฟ์ถึง6 โมงครับนะฮะแล้วก็พี่เป็นใครมาสั่งให้ผมต้องคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น ถ้าพี่อยากจะคุยเรื่องทหารเนี่ยนะครับพี่ไปเปิดช่องคุยเอง นะพี่จะถามผมเลยว่ามีทหารไว้ทำไมอะไร พี่ไม่ต้องถามช่องนี้นะครับเพราะช่องนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นคนพูดว่ามีทหารไว้ทำไมครับเคยเป็นทหารไหมอ๋อไม่เคยเป็นครับแต่พอเอิญคุกคีกับทหารอยู่ครับ นะฮะไม่เคยเป็นครับแต่ว่ามีเบอร์โทรส่วนตัวของเสเบิร์ดนะฮะนะฮะมีเบอร์โทรส่วนตัวของบิ๊กเล็กอะไรเงี้ยมี ไม่เคยเป็นครับไม่เคยเป็นครับนะฮะไปถามบิ๊กเล็กก็ได้รู้จักกบมโนไหมนะฮะไปลองไปถามดูก็ได้นะ นะครับผมนะฮะอันนี้ต้องการเข้ามาทำอะไรครับก็มาหาเรื่องหรือไงฮะมาหาเรื่องเข้ามาเถอะหรือไงหรือเข้ามาทำอะไรครับไม่เข้าใจครับอยากรู้เรื่องอะไรครับไปเปิดช่องไลฟ์เองนะครับไปเปิดช่องไลฟ์เองอยากคุยเรื่องอะไรคุยเลย นะฮะ นะครับผมแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องมาดิ้นพล่านตรงนี้นะครับ นะฮะไปคุยเองเลยมึงอยากคุยเรื่องทหาร อยากคุยเรื่องตำรวจอยากคุยเรื่องรปภ. อยากคุยเรื่องนักบินมึงไปคุยได้เลยครับนะไม่ต้องมาสั่งคนอื่นให้คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้นะไม่ว่างครับ นะฮะ ขอบคุณมากนะครับที่แวะเข้ามาอุตส่าห์มาแบบว่าเคยเป็นทหารไหมไม่เคยหรอกครับนะฮะกูไม่เคยเป็นหรอกนะฮะทหารนะฮะ นะฮะแล้วพี่เคยเป็นทหารเหรอครับนะฮะงบเดือนเงินทหารเกณฑ์หายไปไหน กูจะรู้ไหมครับกูไม่ได้เป็นคน กูจะไม่รู้เนี่ยกูจะรู้ไหมเนี่ยฮะจะรู้ไหม นะฮะ กูจะรู้ไหมมึงเป็นทหารมึงยังไม่รู้เลยมึงจะถามกูกูจะรู้ไหมอะ กูถูกมาถามกูว่างบหายไปไหนกูจะรู้ไหมอะ ดีนะไม่ถามว่าเอางบประมาณประเทศชาติหายไปไหนกูจะรู้ไหมไปถามคนเกี่ยวข้องนี่ พี่มีคนตั้งเยอะแยะพี่ไปถามพี่ก็ทักไปถามสิ แล้วพี่ก็ไปถามสิไม่มาถามผมเงินอยู่ๆมาถามเงินหายไปไหนก็จะรู้ไหมไม่ได้เอาไปผมไม่ได้เอาไปมันรู้ไหมล่ะ เรานี่ก็แปลกนะฮะนี่มาถามว่ารู้ไหมว่าเงินพักเงินผมหายไปไหนผมไม่รู้ ผมไม่รู้พี่ผมไม่รู้ผมจะไปรู้ได้ไงเงินหายไปไหนอยู่ดูพี่ไปแจ้งความก่อนถ้าพี่เงินหายพี่ไปแจ้งความ นะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมนะฮะใครช่วยไปตามหาเงินให้พี่เขาหน่อยนะฮะ นะฮะผมก็ไม่รู้พี่ผมก็ขอโทษจริงๆนะครับผมไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะฮะพี่จะมาตามหาคนหายเงินหายกระเป๋าตังค์หายเนี่ยคือผมไม่ทราบจริงๆนะครับถ้าพี่จะด่าผมโง่ก็ไม่เป็นไรคือผมไม่รู้จริงๆนะขอ ขอบคุณมากๆนะพี่ขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับนะฮะนะครับขอแค่มาอยากรู้ว่าผมเคยเป็นทหารไหมถ้าผมเคยเป็นทหารก็เลยถามว่าเงินหายไปไหนเอาพอดีไม่ได้เข้าไปในกรมเดี๋ยวถามฟ้าคามให้ครับ นะฮะฟ้าคำเป็นทหารอยู่นะครับเดี๋ยวผมถามเพื่อนผมให้นะฮะ น่าจะเครียดเงินหาย โอ้ยพี่เมาไปทำตกไว้ที่ไหนหรือเปล่า นะพี่เมาไปทำตกไว้พี่ไปดูดีๆหรือไม่พี่ไปแจ้งความก่อนนะครับไปแจ้งความก่อนว่าเงินหายเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวก็ว่ากันไปคือผมไม่ได้รับแจ้งความ นะไอ้พวกลุงตู่ คอร์รัปชันไม่ต้องมาบอกกูคือมึงไม่ต้องมาบอกกูเพราะกูไม่มีสิทธิ์ไปจับเขา นะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆนะครับผมนะฮะมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณพี่กุ้งนะครับขอบคุณพี่ไก่นะครับขอบคุณคุณแม่แหม่ม